ไม่จะออกมาทำไม
อุ้ยมากันเต็มเลยตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันจ้าเต็มอยู่ที่ไหน
เต็มเต็ม
ฮะ
ไม่ดูแปค่ะ
โอเคมาเต็มเต็มข้ามไปเลย
อ๋อเข้าได้เลยอ่ะ
ค่อยๆเดินข้ามไปค่อยๆเดินข้ามไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บข้ามไปลูกข้ามไปอึ๊บ อึ๊บมาเอาละ เรามาดูแกะ hardcore อุ้ยแกะ hardcore ไปเต็มเลย ไปดูสิ เว้ยเว้ยเว้ย แกะ hardcore เต็มไปอยู่ที่สูงหนึ่งสองอียอียยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่อียเกาะไว้เกาะไว้ดูแม่ดูแม่โอ้โห ดูดิดูดิเห็นไหม เห็นอะไรเอ่ย เราเห็นอะไรดูดิดูดิ เข้ามาเข้ามา เออ
แม่นะ
จ้า ไม่จ๋าเอาหญ้าให้แกะ เดี๋ยวมันจะวิ่งไปหาพี่เต็มเต็ม
ว้าว ฉันกลัวนะ
กลัวเหรอ
เดี๋ยวแม่พาไปหาพี่เต็มเต็ม
น่ากลัว
นี่มานี่มานี่แม่มามาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อ้าวพี่เต็มทำไมสาดน้ำใส่แกะงั้นน่ะ
ตกหมดเลย
อดกินเลย
อดกินเลยหาวเห็นไหมเห็นแกะ hardcore ไหมลูก
นี่ฮันคอมันจะมาหาแม่แล้วฮันคอไปไปไปตรงนู้นไป
หนูจัวเหรอโอเค นี่ นี่เราอยู่ที่จังหวัดไหนลูกลำปางเปล่า
บายค่ะ
เออเราเห็นแกะเขาเรียกว่าแกะอะไรนะ
ลำปาง ลำปางหนาวมากไหม
อีตันหนามากค่ะ
ลำปางหนาวมากค่ะเขาเรียกว่าแกะอะไรนะตอนนี้เนี่ย
ไอ้ก็ก็แต่ค่ะ
ฮะ
แต่ค่ะ
ใช่แกะ hardcore ป่ะ
แต่ก็ต่อค่ะ
แกะ hardcore ค่ะโอ
ฮัทคอไปไหน้
ชอบ
ฮัทคอตัวไหน
ตัวนี้สีแดงค่ะ
โอ
สีดำสิ้
สีดำเหรอ
สีดำ
ฮัทคอจะไปทางนู้นไปแกไม่ต้องมาโดดแบบนั้นไปแกไปทางนู้น
ไอตัว ตัว hardcore คือตัวสีน้ำตาล ชอบกระโดดถีบ sky kick
อุ้ย
ยืนไว้ยืนไว้จับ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 ไว้ จับไว้จับไว้ ถอยหลังถอยหลังมา ตัว ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะพี่เจมให้แกะ
ให้แจกให้แจก
ให้แกะ
เอ่อมามามาให้ให้ให้พี่เต็มอันหนึ่ง
กลัว อ้าว
พี่เต็มจับจับจับยื่นให้มันยื่นให้มัน ยะยะยะฮัด
จานะแปะ
โอ้ เตะ
แบะ
กรอบเข้าไว้กรอบเข้าไว้
แบะมันแย่งหญ้า
อย่างเงี้ยเห็นไหม
เย็นย่า
ยิ้มหวานหน่อยสิยิ้มหวานหน่อย
เย็นย่าเย็นย่า
ยิ้มยัง
แย่งหญ้า แม่ก็เลยเอากองกองไว้ให้มันฮัดคอ
นี่
เย็นย่า
เดี๋ยวมันมาโดด
เย็นย่า
อืมอืมเห็นไหมเห็น hardcore ไหม
เย็นย่า เย็นย่า
เย่เย่เย่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเยี่ยงยาตรงนี้อุ้ยอุ้ยมันมา
แม่จ๋าเอาหญ้าตกใส่แกะเต็มเลยอ่ะ
อืม แย่งแย่งไอตัวสีน้ำตาลนั้นนะครับก็เรียกว่าไอตัว hardcore เพราะมันชอบใครไม่ให้มันเยอะๆมันกระโดดถีบ ใช่ไหมเรามาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง
นี่ไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวน้ำตาลไอตัวชอบกระโดดถีบได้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 มาละ
โดดโอ้ มีฮาร์ดคอเพิ่ม
อืม ต้องเอาไปไกลอันนี้นี่นี่ตัวเนี้ยตัวนี้ hardcore
ฮาร์ดคอโดดใส่เต็มจ๋าเลย
ชอบกระโดดถีบ เราใส่เต็มจ๋าเลยไหม hardcore
ไม่ค่ะ
ไม่เหรอ
ไม่
หืม อุ้มไปไหนอุ้มไปไหน
โอ๊ยหมดแล้วโยแกเหยียบตีน
ดูดูแม่ดูแม่หมดแล้ว โอ้ยแกะเหยียบตีนแม่ดูดิแม่เหยียบเท้าแม่เห็นไหม โอ้ดูเขาด้วยมีเขาด้วยเห็นไหม้หมดแล้วนี่ตัวผู้มีเขาเห็นไหม
หมดแล ว แกไม่ต้องถอยมาเหยียบฉัน
ตัวเมียไม่มีเขาเนี่ย ย่าหยีมาแล้วเห็นไหม
โดนเหยียบ
ยายีดูนี่
<laughs>
ใช่คอ
เออ
ค่ะ มาเลยค่ะ
ตัวเนี้ย
ไปละไปหาย่าคุณละ
ไปแล้วไปแล้ว
มันไปแล้วเราไม่มีหญ้าแล้ว
อืม
เขาไปหาย่าที่นู่นแล้ว
เล่าให้ย่าหยีฟังนี่อันนี้เขาแกะแกะเลยนะ
แต่หัวจะได้แต่ค่ะ
เออมันมีกี่ตัวตัวไหนตัว hardcore ชี้ดิ
ตัวเลยค่ะ
ตัวนี้เหรออ๋อ
พ่อจ๋า
อะไร
อุ้ยตัวนั้นเสียงดังเลย
อาเจ
อาเจอ่ะ我爱你
เออ
我爱你
เอออาเจ
我爱你
นางเอกแล้ว
นางเอกอะไรนางเอกแล้ว
นางเอก
เอาจะ
อาภาษาเกาหลี
เอาทางไหนเนี่ย
ฮะ
จะจะหนูไหนเนี่ย
ฝรั่งเฮีย
เกมเนี่ย
จะ
นางเอก
แชะหน่อยยิ้มหวานแชะ
อืม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ไง
อืม
อาถือไว้
เอาเถอะ